SHIBNOBI หรือ SHINJA วันนี้จะมาอัปเดตข่าวเรื่องของ Katana Wallet ตัวนี้ เป็น Katana ที่ผมว่าในอนาคตมาได้ดีอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องคอนเทนต์เกี่ยวกับ SHIBNOBI หรือ SHINJA เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ถามทางทีมงานนะครับว่า Katana Wallet เนี่ย มันเป็น DApp ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีระบบการเก็บเหรียญโอนเหรียญนะครับ ระบบการซื้อคริปโตในกระดานนะครับ ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต และมีการซื้อคริปโตนะครับ ผ่านการ swap เหรียญ มีหลายอย่างอีกมากมายนะครับ ที่สามารถที่จะเพิ่มลูกเล่นใน Katana Wallet ได้ ฉะนั้นมันมีวิดีโออยู่ แต่ปัญหาก็คือว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ ฉะนั้นอันนั้นจะเป็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆ มีระบบความรักษาความปลอดภัยแบบ พี ทู พี นะครับ ได้ดีด้วย ฉะนั้นทางทีมงานเขาก็ต้องใช้เวลาในการผลิตนะครับ ส่วนใครบอกว่าโดนแฮ็กนะครับ เป็นอะไรที่โดนแฮ็กมากที่สุด อย่าลืมนะครับว่า Katana Wallet ตัวเนี้ยของ SHIBNOBI หรือ SHINJA ยังไม่ได้ผลิตออกมาให้ทางคนทั่วไปใช้นะครับ ตอนนี้ SHINJA ยังอยู่แค่ วี หนึ่ง อยู่เลยนะครับ ใน Dojo Swap นะ จะมีทั้งหมด สาม วี ด้วยกันนะครับ สาม วี หมายถึงว่าระยะในการทำงานนะครับ วี หนึ่ง เนี่ยเขาจะกำหนดนะครับว่าเขาจะเป็นการพัฒนาเชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Polygon นะครับ แล้วก็ทาง บี เอส ซี และ Ethereum นะ สามอย่างนี้ และก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือ วี สอง วี สอง เนี่ยจะเป็นการพัฒนา Katana Wallet เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ตัวของบล็อกเชนของเขานะครับ ที่จะเกิดขึ้น อ่ะ อันเนี้ยเป็น วี สอง ฉะนั้นอย่าข้ามนะครับ ตอนนี้ วี หนึ่ง ยังไม่เสร็จ วี สอง จะเสร็จได้ยังไงนะ อย่ามั่วมานะครับ และ วี สาม คือการทำการเชื่อมเชนนะครับ เชื่อมเชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น บี เอส ซี Ethereum Polygon ที่ต้องทำการเชื่อมเชนนะครับ เพื่อจะทำการโอน transaction ได้ การโอนไปมาได้นะครับ เพราะว่าพวกรูปแบบนี้เขาก็ต้องใช้ในการ ในการโอนนะครับในอนาคต เพราะเขาต้องเชื่อม chain หลายอย่างเข้าด้วยกันนะครับ ฉะนั้น สาม อย่างนี้เสร็จ Katana Wallet ถึงจะเสร็จนะครับ อย่ามั่วมา เอาแหละนะครับ วันนี้มีการอัปเดต คร่าวๆเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับ Katana Wallet Katana Wallet เนี่ยกำลังที่จะผลิตขึ้นนะครับ คือกำลังที่จะปรับปรุงในเรื่องของ chain ละ ตอนนี้อยู่ใน chain แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของ DeFi DeFi ที่เชื่อมกับ DApp เนี่ย ตอนแรกนะผมไม่มีข้อมูลนะครับ ผมก็เลยบอกว่ามันอาจจะเชื่อม DeFi ที่เป็นของ Shibnobi หรือ SHINJA เท่านั้น แต่เราได้การอัปเดตข่าวใหม่นะครับว่า ในโปรไอ DApp ตรงเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ ของ Trust Wallet เลย และคล้ายๆของกับ Uniswap นะครับ เออไม่ใช่ของ MetaMask คือจะสามารถที่จะรับได้ทั้ง Pancake ทั้ง Uniswap คือคุณสามารถที่จะเทรดได้ทั้งสอง Swap เหรียญนะครับ ทั้งสอง chain ด้วยกัน เนี่ยแหละนะครับ เป็นสิ่งที่ ทำให้คุณเห็นนะว่า Shibnobi หรือ SHINJA เนี่ย เขาก็ต้อง มี partner ที่ดีเหมือนกันนะครับ เอาแพลตฟอร์ม DeFi ของตัวเอง แล้วก็ทาง Pancake ทาง Uniswap แต่ย้ำนะครับว่าเขาจะมี DeFi ที่เป็นของตัวเองด้วย ซึ่ง DeFi ที่เป็นของตัวเองเนี่ย เขาจะมีโปร ดีๆนะนะครับ โปรดีๆ หมายความว่า อาอาจจะมีการถ้าเกิดคุณจะ swap SHINJA นะครับ โทษนะครับ เหงื่อไหลตลอดเลยนะครับ ก็ จะได้ดอกเบี้ยนะครับ หรือว่าได้เหรียญเนี่ยแถมมาด้วย อ่าประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้น ต้องดูนะครับว่าในอนาคตเป็นยังไง ส่วนในระยะแรกเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คือมี DeFi เนี่ยสามอย่างก่อนนะครับ คือ Pancake นะครับ Uniswap แล้วก็ทาง Shibnobi เอง นะครับ ซึ่ง เราต้องดูต่อไปในอนาคต แต่ถ้าเกิดมีตรงนี้นะครับสองขาเนี่ย Shibnobi หรือ SHINJA จะสบายทันทีนะครับ คือสามารถที่จะใช้ เครือข่ายเนี่ยข้ามไปมาได้ เพราะว่าตอนนี้นะครับในเหรียญมีมตัวอื่น ที่มีโครงสร้างเหรียญมีมที่มีศูนย์เยอะๆเป็นหลักล้านล้านเนี่ยนะครับ ก็จะมีที่สู้ในเรื่องของ DeFi ได้กับ Shibnobi หรือ SHINJA ก็จะมีแบบสมน้ำสมเนื้อคือเฟกนะครับเหรียญหน้าลิง นะเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปอื่นดีกว่านะครับ แต่ว่าเฟกก็ทำการข้าม chain เหมือนกัน นะครับ แล้วตอนนี้เขาทำเสร็จแล้วด้วย เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่มชื่อ Cryptocurrency Community นี้เป็นกลุ่มรวม เรามีกลุ่ม SHIBNOBI หรือ SHINJA ด้วยนะครับ อยากติดตามข่าวสารของ SHINJA นะครับ ไปที่เพจ เพจจะชื่อว่า SHIBNOBI SHINJA Thailand Community นะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ข้างหน้า มีช่อง YouTube ด้วยนะนะครับ แต่วันนี้เราขอเอาเพจก่อนละกันนะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า SHIBNOBI หรือ SHINJA เนี่ย จะ go to the moon นะครับ แล้วก็เรามี หนึ่งสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องขุดนะครับ เป็นการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุดนะครับ ชื่อ เอ็ม ซี Miner Service ทั้งซื้อทั้งขายทั้งฝากซ่อม ทั้งขุดรับขุดนะครับ ฝากขุดได้ ครบเครื่องเลย สนใจทักไปที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ เราก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBNOBI หรือ SHINJA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี